มันจะช่วยไปเองมันหยุดไปเอง
ฮะ
มันหยุดไปเอง
ถึงนี้ติดแล้วไหม
ก็เอาไปเลยนี่รายการเซตอันนู้นรายการนี้ได้สุด
อืม นะ และทีนี้ท่านฮาติมก็ได้บอกว่าฟาอาลิมตุ นะฉันก็เลยรู้เลยว่าอันนัลกิสมะตะ กานัตมินัลลอฮิตะอาลาฟิลอาซาลีการกิสมะห์ก็คือการจัดสรรปันส่วนในการแบ่งริสกีแบ่งความรู้การจัดวางทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนั้นกานัตมินัลลอฮิตะอาลาฟิลอาซาลีมันมาจากอัลลอฮ์ตะอาลาตั้งแต่อาซาลีตั้งแต่ใน นะตั้งแต่เดิมๆมาเลย ก่อนที่เราจะถูกสร้างนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาได้กำหนดทุกอย่างไว้เสร็จสิ้นแล้วและก็ชะตาฟ้าลิขิตนี้มิอาจในการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆได้อีกแล้วอืม ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เมื่อทุกสิ่งทุกประการพระองค์ได้ทรงกำหนดไว้แล้วฟะมาฮะซัตตุอะฮะดันฉันจึงไม่มีความริษยาต่อใครเลยแม้แต่คนเดียว ใครจะได้เงินเยอะกว่าฉันใครจะมีความเก่งกว่าฉันใครจะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะกว่าฉันใครจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าฉันไม่แล้วฉันไม่ริษยาแล้วเพราะฉันเชื่อมั่นในการกำหนดของพระผู้เป็นเจ้าแล้ว วะรฎีตุและฉันก็แฮปปี้ฉันก็ยินดีบิกิสมะติลลาฮิตะอาลา ต่อการกิสมะห์ต่อการจัดสรรปันส่วนในเรื่องราวต่างๆให้แก่บรรดามนุษย์ทุกผู้ทุกคนบนโลกใบนี้ ฉันเชื่อว่านั่นคือความลงตัวที่พอดีอ่านี่แหละ สุดท้ายแล้วยาตัวหนึ่งที่จะขจัดความริษยาคือการกลับไปสู่ หลักการอีหม่านคือกอฎอกอดัร นะสภาวะการทุกอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดไว้ให้กับ ทุกสรรพสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ยิงกลับไปสู่กอฎอกอดัรเนี่ยจะไม่มีสิ่งใดเลยบนโลกใบนี้ที่ลงตัวในความรู้สึกเรา มันจะมีส่วนที่เกินมันจะมีส่วนที่ขาดมันจะมีส่วนที่บกพร่องมันจะมีส่วนที่ยังไม่ใช่มันจะมีส่วนที่ยังไม่ชอบมันจะมีนานาประการที่ยังไม่ลงตัวในความคิดของเราและชีวิตของเราก็จะไม่เป็นสุข เพราะว่าความไม่ใช่ความไม่ชอบความไม่ลงตัวความไม่ครบถ้วนความไม่สมบูรณ์เนี่ยมันคือความทุกข์ที่มันที่มันมาสะกิดในหัวใจของเราฉะนั้นการที่จะหลุดพ้นแห่งความทุกข์ตรงนี้ได้คือการกลับไปสู่กอฎอกอดัรว่าทุกประการนั้นล้วนถูกกำหนดจากพระผู้เป็นเจ้าแล้วทั้งสิ้นนะ และทีนี้เมื่อพระผู้เป็นเจ้ากำหนดแล้วแสดงว่าดีแล้วกับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกำหนด ถึงแม้ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะยังไม่ดีสักทีก็ตาม จำไว้ว่ามนุษย์เนี่ยนะ <coughs> เวลาเกิดสิ่งใดในชีวิตแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ดีเนี่ย ให้เราพยายามมองในภาพรวมเราอย่ามองในสถานการณ์นั้น อดีตที่แล้วมาไม่รู้กี่เรื่องที่มันเกือบจะทำให้เราเนี่ยไม่อยากมีชีวิตอยู่แต่พอหลังจากนั้นที่มันผ่านมา สิบปีผ่านไปพอเราย้อนกลับไปมองใหม่เออดีแล้วเว้ยที่เป็นแบบนั้นในตอนนั้น เห็นไหมชีวิตเรามันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมด ฉะนั้นเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์ใดที่ไม่พึงประสงค์ในปัจจุบันเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปเพราะนั่นน่ะคือกระบวนการในการผลักดันเรื่องราวที่พระองค์กำลังทำแต่เรายังไม่เข้าใจ พระองค์มีฮิกมะห์ทุกทุกสิ่งทุกประการเลย แล้วทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะไม่มีคำพูดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะไม่มี คำพูดที่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่คือคนที่ยังไม่เข้าถึงการกำหนดของอัลลอฮ์ ลองพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการที่มันมีมาเราจะพบว่าทุกอย่างคือความลงตัวไม่มีสิ่งใดที่พระองค์เนี่ยทำเกินไปเลยไม่มีพระองค์คือความอาดิลพระองค์เป็นบุคคลที่มีความทรงธรรมเป็นที่สุดแต่บังเอิญว่ามนุษย์เราเนี่ย ชอบตัดสินเฉพาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้แล้วเราก็ตีเป็นมุมลบว่ามันไม่ดีต่อชีวิตของฉัน การวางแผนของพระองค์นะจะบอกให้ว่าพระองค์อัลลอฮ์ไม่ใช่นักปราชญ์ที่เดินดินเป็นมนุษย์ ความรู้ของพระองค์เนี่ยไม่มีมนุษย์ทั้งโลกรวมกันและต่อให้เพิ่มทวีคูณความรู้ของมนุษย์เป็นล้านล้านเท่าก็มิอาจเทียบเท่าความรู้ของพระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นพระองค์เนี่ยวางแผนไว้แล้วทุกอย่างตั้งแต่ก่อนที่โน่นตั้งแต่ก่อนที่วงแหวนจะล้อมดาวพระเสาร์เห็นไหม ตั้งแต่ก่อนที่วงแหวนจะล้อมดาวพระเสาร์ทุกอย่างมันอยู่ในแผนการของพระองค์หมดแล้วและทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวหมดแล้ว แต่มนุษย์เราเนี่ยไม่มองตรงนั้นมนุษย์มองแค่ว่าตอนนี้ชีวิตฉันเจ็บปวด แล้วมันก็ไม่ดีต่อชีวิตของฉันโชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้ง ทำไมอัลลอฮ์ต้องแบบนั้นทำไมอัลลอฮ์ต้องแบบนี้เดี๋ยวอย่าเพิ่งสรุปดูให้มันจบเรื่องก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาดูใหม่ว่าโอเคหรือเปล่ากับสิ่งต่างๆเหล่านั้น เราไม่ต้องไปดูการวางแผนของอัลลอฮ์ว่ามันจะแนบยลแค่ไหนเราดูแค่การวางแผนของหมอ หมอเนี่ย สมมติว่าเราจะเข้าสู่การผ่าตัดอย่างเงี้ย เวลาที่เราจะเข้าสู่การผ่าตัดปุ๊บเนี่ยเคสสำคัญสมมติว่าเป็นการผ่าตัดหัวใจ หรือผ่าตัดอะไรก็ตาม หมอเนี่ยเขาจะเอาผู้ชำนาญการทุกเรื่องราว นะชำนาญการในเรื่องหัวใจชำนาญการในเรื่องโน่นนี่นั่นมาแล้วก็มาทำการวินิจฉัยนะหมอหลายคนใช้วิชาการ ในการวินิจฉัยในการผ่าตัดหัวใจของคนคนหนึ่งนะสมมุติ แล้วทีนี้เขาวางแผนตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบ แล้วคุณจะว่าอย่างไรถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเข้ารับการผ่าตัด แล้วเราเนี่ยก็เป็นญาติพี่น้องของคนคนนั้น ปรากฏว่า หมอเนี่ยเอามีดกรีดที่หน้าอกของคนคนหนึ่ง นะแล้วเราเอามือไปจับมือหมอว่าทำไมหมอกรีดทำไมหมอทำร้ายลูกของฉันทำไมหมอทำร้ายคนของฉัน นะ แล้วก็พอหมอผ่าตัดตรงโน้นนี่นั่นไปเสือกเขาทั้งหมดเลยไม่พอใจกับพฤติกรรมทุกอย่างของหมอเลย คุณจะว่าอย่างไรกับคนประเภทนี้ คือคนบ้า เพราะไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เขามอบไว้แล้วว่ามีผู้ชำนาญการจัดการเรื่องนี้นั้นเขาค่อยไปดูหลังผ่าตัดแล้วแผลหายเสร็จหมดทีเดียวว่าอาการเป็นอย่างไรแต่เขาจะไม่ดูระหว่างการทำงานเขาจะปล่อยทุกระหว่างการทำงานไม่ว่าหมอจะจะเฉือนตรงไหนไม่ว่าหมอจะทำอย่างไรหรือต่อให้ผ่าเสร็จจะมีอาการเจ็บแค่ไหนเขาจะไม่ด่าเขาจะไม่ว่าหมอเพราะนั่นยังไม่ใช่เวลาที่สรุป เขาจะไปดูกันหลังจากที่ผ่าเสร็จแผลหายตกลงโรคในร่างกายหายหรือเปล่าถ้าหายก็คือนั่นคือความสมบูรณ์แบบ ใช่ไหมล่ะเหมือนกันแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์จัดวางชีวิตทุกอย่างไว้อย่างเป็นระบบบางบางชีวิตนะพระองค์มีเป้าหมายไว้แล้วว่าคนนี้จะเติบโตแต่ก่อนจะเติบโตให้เขาล้มหน่อย ถ้าหากว่าเขาไม่ล้มเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าความเจ็บปวดมันเป็นแค่ไหนถ้าหากว่าคนคนนี้ไม่เคยยากจนต่อไปคนคนนี้เวลาร่ำรวยและจะมีความเมตตาต่อคนยากจนได้อย่างไรเลยช่วงหนึ่งของชีวิตต้องยากจนแบบสุดๆคนคนหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาต้องการที่จะให้เขาเป็นนักธุรกิจและก็สามารถในการที่จะขยายธุรกิจให้กับคนอื่นๆได้อัลลอฮฺตะอาลาเลยให้เขาล้มละลายในธุรกิจตั้งไม่รู้กี่ครั้งนั่นไม่ใช่โชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งแต่นั่นคือกระบวนการในการทำงานของอัลลอฮ์เพื่อจะสร้างวีรบุรุษในอนาคต ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อไปท่านจะเป็นวีรบุรุษ อันดับหนึ่งของโลกในการเรียกร้องสิทธิให้แก่มวลมนุษยชาติ ท่านจึงถูกส่งให้ไปเกิดในโลกอาหรับซึ่งเป็นโลกที่ไร้ซึ่งอารยธรรม ให้ท่านไปดูความกลักขะ ของสังคมที่มันต่ำต่ำตมที่สุดในยุคนั้น โรมันและเปอร์เซียซึ่งเป็นสองจักรวรรดิมหาอำนาจไม่มีจักรวรรดิใดคบชาวอาหรับเลยด้วยกับความบุเรของชาวอาหรับในเวลานั้น อัลลอฮฺตะอาลาเลยให้กองขยะนั้นเกิดเพชรเม็ดน้ำหนึ่งขึ้นมาทำไมต้องเกิดตรงนั้นล่ะก็เพื่อว่าจะให้บ่าวของพระองค์คนนี้ได้เรียนรู้ความตกต่ำของสังคม ให้บ่าวคนนั้นจะต้องเป็นกำพร้าเพราะอะไรเพราะคนคนนี้ต่อไปจะต้องจะต้องออกบทบัญญัติในการให้สิทธิต่อเด็กกำพร้าในระดับที่ไม่มีใครเคยให้มาก่อนเลยฉะนั้นเขาจึงต้องเจ็บปวดในสภาพของการเป็นกำพร้าก่อน เขาถึงจะรู้เรื่องราวเหล่านี้ นี่คือกระบวนการของอัลลอฮ์ไม่มีโชคชะตาฟ้ากลั่นแกล้งมีแต่ความสมบูรณ์แบบแต่เราไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของเรานั่นเอง บางทีเรามันโง่เกินกว่าที่จะเข้าใจว่าปัจจุบันนี้อัลลอฮ์กำลังจะให้อะไรกับเรา ฉะนั้นให้ตื่นในเวลาที่อัลลอฮ์ทดสอบ อย่าเพิ่งตัดพ้อกับชีวิตพระองค์ไม่พอใจมากเลยนะกับการที่เวลาพระองค์กำหนดสิ่งหนึ่งให้แก่ใครแล้วเราไม่พอใจกับสิ่งสิ่งนั้นเท่ากับเราดูถูกความรู้ของพระองค์ดูถูกการวางแผนของพระองค์เราทำเราเหมือนกับด่าพระองค์ว่าทำไมพระองค์ทำอย่างนี้กับเรา ไม่ได้เราต้องเรดอเราต้องแฮปปี้ความรู้สึกไม่ดีมันอาจจะเว็บเข้ามาแต่ให้เราสลายมันให้เร็วที่สุดให้เรานึกว่านี่คือการกำหนดของอัลลอฮ์และทุกอย่างคือจบ แค่นั้นแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เราฝังตรงนั้นเอาไว้พระองค์เห็นและพระองค์ไม่ปลื้มนะ ฉะนั้นจงพอใจสิกับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดให้แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะชีวิตนี้คือ หนัง ซีรีส์ยาวเราจะไม่ตัดสินแค่แผ่นแรกแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นห้าดูไปให้จบก่อนยี่สิบแผ่นสามสิบแผ่น แล้วค่อยมารวมบทสรุปใหม่ว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอ่า เนาะ อืม นั่นข้อที่อะไรและข้อที่ห้า ต่อไปอีกนิดหนึ่งวัลฟาอิดะตุสซาดิซะลำดับที่หกชีวิตลำดับที่หก บทเรียนแห่งชีวิตลำดับที่หกที่ท่านฮาติมได้ถอดออกมาอืมแกบอกว่า อันนีรอไอตุนนาสะฉันได้เห็นว่ามนุษย์ นะ ฉันได้เห็นว่าบรรดาผู้คนที่อยู่รอบกายของฉันเนี่ยมนุษย์เนี่ย ยูอาดีบะดุฮุมบะดอนกำลังเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูห้ำหั่นต่อกันและกัน อาดายูอาดีมุอาดาคือการสร้างการเป็นศัตรูเป็นปฏิปักษ์นะรบราฆ่าฟันแก่งแย่งชิงดีชิงดีชิงเด่นต่อกันและกัน ลิฆอรอดิน เนื่องจากเหตุผลหนึ่งวะซะบะบินหรือสาเหตุหนึ่งอ่า การแข่งแย่งชิงดีการเป็นปฏิปักษ์ของมนุษย์ที่มันมีอยู่นั่นน่ะมันเกิดจากกอรอดหนึ่งก็คือเป้าหมายหนึ่ง นะ อาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่งที่เขาต้องการแล้วต้องการที่จะสกัดดาวรุ่งเพื่อต้องการที่จะให้ตัวเองไปสู่เป้าหมายของตนเองได้อย่างถูกต้องเลยต้องเป็นศัตรูกับอีกฝั่งหนึ่งอ่า หรือไม่ก็เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่มันมีมาก่อนถ้าเป็นกอรอดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุที่อยู่เบื้องหน้าถ้าเป็นซะบับเนี่ยก็คือเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นมาก่อน มันจะมีสองปัจจัยที่ทำให้มนุษย์นั้นเป็นศัตรูต่อกันหนึ่งไม่เป้าหมายที่อยู่เบื้องหน้าก็เนื่องจากสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนั่นเอง อืมสองประการนี้ ทีนี้แกบอกว่าฟาตะอัมมัลตุฟีกอลิฮิตะอาลาฉันจึงกลับไปวิเคราะห์ องค์การหนึ่งในพระคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวอย่างไรอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดูวุฟัตตะคิซูฮุอะดูวา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอายะห์นี้ว่าอินนัชชัยฏอนะ แท้จริงชัยฏอนนั้นซาตานนั้นอิบลิสนั้น ละกุมอะดูวุนเป็นศัตรูแก่พวกท่าน และฟัตตะคิซูฮุพวกท่านทั้งหลายนั้นจงยึด อิบลิสเนี่ยชัยฏอนนั่นน่ะอาดูวันเป็นศัตรูของท่าน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประกาศศัตรู ประกาศเปิดเผยศัตรูที่แท้จริงของมนุษย์ให้ได้รับรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไอตัวที่เป็นศัตรูของเราไม่ใช่คนนั้นที่มาแก่งแย่งเราไม่ใช่คนนั้นที่มาว่าหรือมาด่าเรา แต่มันเกิดจากไอตัวตัวหนึ่งเป็นมารตัวหนึ่งที่มันวิ่งเข้าสู่เส้นเลือดที่มันกระซิบอยู่ในหัวใจของเราไอมารตัวนั้นที่เราเรียกมันว่าชัยฏอนซึ่งตัวพ่อของมันก็คืออิบลิสตัวนั้นต่างหากคือศัตรูที่แท้จริง เวลาที่มันเกิดปัญหากันระหว่างมนุษย์แต่ละคนนั้นจะบอกให้ว่าไอ้คนที่กำลังเป็นโจทย์และจำเลยเนี่ยเป็นแค่เพียงอะไรเป็นแค่เพียงหุ่นเชิดของชัยฏอนที่มันกำลังวางแผนอยู่นั่นเอง อ่า เหมือนที่เขาบอกว่า เหนืออเมริกายังมียิวที่คอยคุมหุ่นเชิดอยู่ อ่า เมื่อคืนเราก็แวะเรื่องอเมริกาไปแล้วอ่าใช่ไหมเรื่องการฆ่าห้ำหั่นนะประเทศนั้นประเทศนี้ลึกไปกว่านั้นเองเขาบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ควบคุมเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยก็คือ มีมียิวไซออนิสต์กลุ่มหนึ่งที่คอยคุมบังเหียนเรื่องราวต่างๆคุมเศรษฐกิจโลกคุมอะไรอนามัยโลกคุมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนโลกใบนี้นั่นแหละแต่ไอตัวนั้นเนี่ยไม่เปิดตัว เหมือนกันแหละการที่เราวันนี้มีปัญหาอยู่กับคนคนหนึ่งนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอคนคนนั้นและตัวเราเนี่ยมันเป็นแค่เพียงร่างเชิดเป็นแค่เพียงตัวเชิดแค่นั้นเองแต่ไอตัวที่คอยยุแยงตะแคงรั่วอยู่เบื้องหลังนั้นคือชัยฏอน เรารู้ได้อย่างไร รู้ได้อย่างไรรู้ไหม เราลองสังเกตดู คือถ้าหากว่าสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นตัวเรามันจะต้องติดอยู่กับตัวเราตลอดไป ใช่ไหม แต่ ถ้าสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นสิ่งปัจจัยภายนอกนั้นมันจะมาและเดี๋ยวมันก็หาย ความรู้สึกโกรธ ความโมโหตัวเนี้ยตัวดีเลยชัยฏอนจะใช้ประตูนี้เลยในการเข้าแทรกมนุษย์ ไม่มีใครนะที่ความรู้สึกโกรธของเขาเนี่ยเต็มปี๊ดอยู่ในระดับร้อยทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มี เวลาเราโกรธเวลาเราไม่พอใจในเรื่องใดเราเราลองสังเกตอารมณ์ของตัวเราเองดู มันโกรธในเวลานั้นเหมือนจะฆ่าถ้าฆ่าไปปุ๊บเราจะเสียใจตลอดชีวิตเลยแต่ถ้าเราระงับมันได้ปุ๊บ เราพยายามในการที่จะระงับความโกรธแป๊บเดียวไม่นานเราลองเปลี่ยนเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปสู่สิ่งอื่นแล้วเราจะลืมความโกรธเนี่ยมันจึงทำให้เรารู้เลยว่าอารมณ์โกรธอารมณ์เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคือมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่ชัยฏอนมันวิสวัสมามันไม่ใช่ของเรา มนุษย์นั้นจริงๆแล้วมีความรักต่อกันแต่ไอตัวที่สร้างความชิงชังนั่นคือชัยฏอน นะมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ดับลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ดับลงนี่คืออารมณ์ชั่ววูบอารมณ์ชั่วที่มันวูบเข้ามา และทีนี้พอมันวูบเข้ามามันอยู่ที่เราว่าเราจะจับมันหรือเปล่าถ้าเราปล่อยมันมันก็วูบผ่านไปแต่ถ้าเราจับมันปุ๊บทีเนี้ยมันจะบันดาลโทสะออกมาเป็นพฤติกรรมที่อยู่ในลักษณะของเดรัจฉานเลยทีเดียวเมื่อใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง แค่นี้เองกลไกของมัน นะเราลองสังเกตดูกี่ครั้งมาแล้วที่บางทีเราใช้บันดาลโทสะทางคำพูดใช้คำพูดที่ไม่ดีในขณะที่มีความโกรธสุดท้ายเราไปนั่งเสียใจ ฉะนั้นเอาตรงนี้มาเป็นบทเรียนสิรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาเวลาท่านสั่งเอาไว้นะเวลาที่มีความโกรธนบีทำยังไงนบีสั่งอะไร ฮะ อ่านบีบอกเวลาโกรธนั้นฟะตะวัดฎออูจงไปอาบน้ำละหมาด เพราะอะไรนบีบอก ความโกรธนั้นมาจากชัยฏอนและชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟฉะนั้นจะดับไฟก็ต้องใช้น้ำเลยใช้น้ำมนต์นะดับซาตานก็คือไปเอาน้ำละหมาด แล้วก็เรื่องนี้มันมันตรงกับหลักจิตวิทยาด้วยนะเวลาที่คนเราเกิดอารมณ์โกรธเนี่ยมันจะมีความร้อนอุณหภูมิองศาในร่างกายเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นเลยและนักจิตวิทยาเองเขาก็แนะนำให้พยายามชโลมด้วยน้ำแต่คนที่แนะนำเรื่องนี้มาก่อนคือรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านบีบอกว่าเวลาโกรธไปเอาน้ำละหมาดเพราะความโกรธมาจากชัยฏอนชัยฏอนถูกสร้างมาจากไฟจะดับไฟต้องใช้น้ำแต่เราไม่ใช้น้ำธรรมดาเราใช้น้ำมนต์น้ำบารอกัต ก็คือน้ำละหมาด ดับชัยฏอน แล้วนบีบอกถ้ายืนอยู่นะให้นั่งถ้านั่งอยู่ให้นอน อ่าถ้าหากว่าเกิดอารมณ์โกรธในตอนที่ยืนใช่ไหมจะระงับมันคือให้นั่ง นะถ้าเกิดอารมณ์ โกรธในตอนนั่งก็คือให้นอนทั้งหมดเนี่ยคือคือกลไกในการที่ทำให้เราเลี่ยงการบันดาลโทสะจากความโกรธ แต่ระวังให้ดีมันนั่งไม่ได้ไปเอาน้ำละหมาดไม่ได้เพราะอะไร บางทีเรารู้แต่ชัยฏอนอีกตัวนึงมันบอกว่าศักดิ์ศรีนะมึง อ่าศักดิ์ศรีนี่ตัวดีเลย บางคนเนี่ยใจจริงๆยอมแล้วเชียว แต่มันถูกกระซิบว่า มึงหน้าแตกกันอ่ามึงเสียหน้านั่นหน้าแตกนะเว้ย เสียศักดิ์ศรีนะถ้ายอมนะโน่นนี่นั่นเห็นไหมนี่ก็คือชัยฏอน สุดท้ายศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีอะไรอ่ะ มันไม่มีมันเป็นแค่เพียง เรื่องของ อ่าชัยฏอนที่มันกระซิบอืม พอเรื่องไม่ดีแล้วถือศักดิ์ศรีนักแล แต่พอเรื่องดีๆนะเรื่องที่มันที่เราจะต้องถือศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีแห่งอัลอิสลามเนี่ยเรายอมให้เขาเหยียบย่ำ คนบางคนออกไปตลาดไม่กล้าใส่หมวกกลัวเขารู้ว่าเป็นแขก นะ ไม่กล้าแต่งตัวแบบอิสลามกลัวเขามองว่าเป็นไอ้พวกแขก ศักดิ์ศรีของอิสลามไม่เหลือเลยในความรู้สึกของเขาแต่พอไอ้เรื่องศักดิ์ศรีห่วยๆศักดิ์ศรีเรื่องว่ามึงเป็นพี่ใหญ่ศักดิ์ศรีว่ามึงเป็นคนมีอำนาจคุณเป็นคนมีความรู้ไอ้ศักดิ์ศรีเหล่านี้นั้นถือนักหนา อ่าถือนักหนาศักดิ์ศรีเหล่านี้มาจากอะไรรู้ไหมมันมาจากต้นตอแห่งความตะกบุตรอีกทีหนึ่งอีกจำไว้ดี พอมีความรู้แล้วถือศักดิ์ศรีเพราะว่าตะกบุตรด้วยความรู้ พอมีเงินแล้วถือศักดิ์ศรีนั่นเกิดจากการที่เรานั้นมีความตะกบุตรจำไว้ถ้ามีเงินแต่ไม่มีความตะกบุตรศักดิ์ศรีจะไม่จะไม่มาไอตัวล่อของศักดิ์ศรีนี่มันจะไม่เกิดขึ้น จริงๆแล้วไอตัวดึงคำว่าศักดิ์ศรีตรงนี้คือความตะกบุตรต่างหาก อ่าคุณไปยอมมันไม่ได้นะคือคุณคือนักวิชาการระดับต้นๆนะของจังหวัดของประเทศแต่ถ้าคุณยอมเนี่ยสังคมเขาจะว่ายังไงเออไม่โน่นนี่นั่นอัลลอฮฺอักบัรนี่คือศักดิ์ศรีเกิดจากตะกบุตรในอิลมูคิดว่าตัวเองนั้นรู้ดีที่สุด ท่านอิหม่ามมาลิกถูกถามคำถามสี่สิบคำถาม อิหม่ามมาลิก เป็นอิหม่ามุดาริลฮิจเราะห์ฉายาของท่านเป็นอิหม่ามแห่งเมืองฮิจเราะห์ก็คือเมืองแห่งมะดีนะห์การฮิจเราะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบรมครูคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของอิหม่ามอัชชาฟีอีของเรา อิหม่ามชาฟีอีเรียนกับอิหม่ามมาลิกจนกระทั่งอิหม่ามมาลิกเสียชีวิตเลยถึงจะเปลี่ยนครู ถูกถามคำถามสี่สิบคำถามอิหม่ามมาลิกตอบได้เพียงไม่กี่คำถามเองคำถามที่เหลือละอัดรีฉันไม่รู้ ฉันไม่ทราบอ๋อประเด็นนี้ฉันยังไม่เคยเจอก็บอกตรงไปตรงมานี่คือความรู้ของบุคคลที่มีความตะวาดุรู้ก็คือรู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้แค่นั้นเอง อ่า และนี่ความรู้เท่าหางอึ่งแต่ถือศักดิ์ศรี รวยมีเงินล้านสองล้านอัลลอฮ์ ล้านสองล้านนี่คือถือว่ากระเปียกมากนะในสังคมถ้าเรามองในภาพรวมแต่ถือศักดิ์ศรี ไม่มีอะไรเลย นะ วัลลียาซุบิลละห์นะนี่แหละคือ ราคะแห่งโลกีอืม ฉะนั้นถ้าจะเอาสักตัวหนึ่งเป็นศัตรูนะเอาชัยฏอนอ่าอัลลอฮฺตะอาลาบอกประกาศแล้วว่าศัตรูที่แท้จริงไอตัวเชิดที่แท้จริงนะในการสร้างความร้าวฉานในสังคมคือชัยฏอนอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดูวุนฟัตตะคิซูฮุอะดูวะ ทีนี้ท่านฮาติมได้บอกว่าฟาอาลิมตุฉันจึงรู้และมั่นใจเลยว่าอันนะฮูลายะจูซุอะดาวะตุอะฮัดิน ไม่เป็นที่อนุญาตในการสร้างการเป็นศัตรูหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อคนใดคนหนึ่งฆอยรัชชัยฏอนนอกจากชัยฏอนเท่านั้นถ้าจะเกลียดถ้าจะโกรธถ้าจะ เอาเป็นศัตรูนะถ้าต้องการที่จะมีศัตรูสักตัวหนึ่งเนี่ยให้เอาศัตรูตัวนั้นก็คือชัยฏอนนะ เพราะอัลลอฮ์สั่งมาด้วยไงอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดูวุนฟัตตะคิซูฮุอะดูวะจงยึดชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของเจ้านี่คือคำสั่งแห่งพระคัมภีร์ ฉะนั้นฟัตตะคซตุฮูอะดูวัน ฉันนั้นจึงยึดชัยฏอนเนี่ยเป็นศัตรูของฉันวะตะรักตุฆอยรอฮูแล้วฉันก็ละทิ้งผู้อื่นนะหมายถึงว่าละทิ้งผู้อื่นหมายถึงว่าไม่เอาผู้อื่นนั้นมาเป็นศัตรูของฉัน นะจะเป็นศัตรูได้อย่างไรกันเล่าในเมื่อท่านนบีในเมื่อโองการแห่งอัลกุรอานบอกว่าอินนามัลมุมินูนะอิควะตุนผู้ศรัทธานั้นคือพี่น้องกัน แต่ศัตรูของฉันนั้นคือชัยฏอนนี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องวางจุดยืนไว้ให้ดี อืม อัลลอฮฺอักบัร เอาพอแค่นี้ก่อนนะ ไปยืนอยู่เหนื่อยแล้ววันนี้ วัลฟาอิดะตุสซาบิอะตุ บทเรียนลำดับที่เจ็ดนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อไปวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัม